โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาช่อง TCG Nexus กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีนี่ครับผมรายการพิเศษนะครับ ก็คือเป็นเปิด carton DZ SS ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นบล็อกที่จำหน่ายพิเศษเฉพาะที่ญี่ปุ่น แต่ว่าต่างประเทศเนี่ย มันจะออกช้ากว่า สอง อาทิตย์ เราจะมาเปิด carton หนึ่งกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง เพราะในนี้นี่มีของ reprint เยอะมากนะครับ แล้วก็ของสามัญหลายๆใบนะ สินค้าตัวบล็อกนี้หมดแล้วนะครับที่ร้าน แต่ว่าที่ร้านมีขายจำหน่ายซิงเกิลนะครับผมสามารถทักเข้ามาในเพจ TCG Nexus ได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้เรามีเจ้าของร้านนะครับมาช่วยกันเปิดด้วย เรามาดูกันว่าในบล็อกนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ
เจ้าของร้านก็มา
รู้สึกบล็อกนี้นี่จะมี over ใหม่ของ K Element ด้วยนะครับ หลายๆคนน่าจะตามหากันผมเป็นสามัญ
มาแล้วครับ
อ๋อนี่ไง
อันนี้เขาบอกว่าเป็นการที่เรียกว่าตึงสุดในบล็อกนี้ก็ได้นะครับ ใบนี้ก็เป็นใบที่คนน่าจะต้องการมากที่สุดในช่วงนี้ มันคือถ้าคิดไม่ออกก็คือคิดถึงไหโจสองของยูกิ
Yeah, boy.
ใช่ กับ deck บาง deck ที่ไงเดี๋ยวไม่เป็น
อ่าซึ่งยูกิโดนแบนนะครับ เราได้ใช้นะครับเนี่ย โอ้โห
แต่ได้แค่ครั้งเดียว เพราะว่าพวกเลกาลิสนี่คือถึงเอาขึ้นมือก็จะไล่ไม่ได้ครับ
อ่า
โอ๊ย ผมเปิดได้ละ เป็น cycle ใหม่นะครับ ที่มีกันทุกสีเลย เป็นเทคล่างเหมือนกันหมดเลย แต่เทคบนนี่แล้วแต่สี แล้วเมื่อทนทิ้งใน turn อ่ะ มันจะจ่ายสามจี้รีมูฟตัวมันออกนอกเกมเพื่อเอาขึ้นมือได้ พี่ว่าใส่กับ deck อะไร ประมาณนี้
ส่วนมากนะครับ ผมว่าสเปคที่เหมาะกับสเปคการ์ดแบบนี้น่าจะเป็นพวก stride
อ๋อ สไตล์มันต้องทิ้งทุกเทิร์นปะ
เพราะการันตีว่า stride มันทิ้งมือแน่ๆอ่า
อืม
ใช่ก็เอางี้คิดเลยไม่ออกนะครับ ทิ้งทิ้งตัว cycle ชุดสิบสาม
อ่าอ๋อ
จั่วหนึ่งแล้วก็กด move ไปนี้กลับมาทิ้ง stride จั่วอีกหนึ่งแค่นี้ก็โกงแล้ว
โอ้โห เออ
แต่ว่าเทคบนส่วนมากก็จะเหมือนกันหมดเนาะจะบวกสองพัน
ใช่ เป็นเทคเหมือนเริ่มหลังปะเพราะว่ามัน
something เออไว้เริ่มหลัง
มันต้องอีกฝ่ายเกรดมากกว่าหรือเท่ากัน
ใช่ จริงๆก็ทำให้ deck stride มีมี move ต้นเกมผมว่ามันก็มีผลนะ
อืม เป็นสามัญอีกแล้ว
สามัน อ่านี่เป็นเป็น Dual Nation นะครับ
อ๋อ
ก็ชุดนี้จะเป็นชุดที่เริ่มออกตัว Dual Nation ที่เป็นการ์ด support มาที่ไม่ใช่การ์ดตรงสายแบบพวกของคิตเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เกตคู่กับ
คีเทอร์ปะ
งาคิตเตอร์ก็ดูนะครับมันจะเป็นอัศวินกับหุ่นยนต์นะครับอ่า
อืม สามารถใส่ด้วยกันได้ ไม่เหมือนพวกออสกูดาที่สเดเคเอวา
อ่าเทคส่วนมากก็จะคล้ายๆทุกแข่งนะครับ คือลงจากมือจะได้ something ฟรีหนึ่งก่อนหนึ่งอย่างอ่าแล้วจ่าย
อืม
ซี วี เพิ่มเมื่อทำเทคสองอย่างที่เลือกเลือกได้แต่ส้นเทคสองอย่างก็คือ
ข้างล่าง
มันก็จะเหมือนแบบทำ manage มาจากพวกสีต้นของมันอ่า
อ๋อ
ประมาณนี้
อย่างใบนี้คือหยิบออเดอร์หรือว่า call unit ใช่ไหมผมจะไม่ผิด
อ่า ใช่ครับหยิบออเดอร์
ออเดอร์จากเทา call unit จากเหลือง
อ่า ใช่ โอ้โห ก็คือเป็นของเหลืองกับเทาเลยนะเนี่ยอ่า
ใช่ อันนี้รีไซเคิล อันนี้มันไซเคิลป่ะพี่ ไอพวกแก๊งพวก
อ่า เพอได้คนละสี
<laughs> โอเค แต่ว่า engine เหมือนกัน
engine คล้ายกันครับ มันจะมีอยู่สองเซต
อ๋อ
คือเขาบอกว่าเป็นทีมทีม Attack กับทีม Defense อ่าซึ่งตัวของสีสามสีนี้มันจะมีอ่าเดี๋ยวแปะรูปให้
อ๋อ เดี๋ยวผมแปะรูปให้เดี๋ยวผมแปะรูปให้
มันจะมีสีเขียว สี เหลืองสีเทา จะเป็นสาย
อืม
defensive
อ่า ก็คือล่างมากะ
อ่าซึ่ง อะ
ใช่ปะล่างมากะไอออเดอร์ไง
อ๋อ ใช่ใช่ มันจะเป็นออเดอร์ที่จิ้มหนึ่งตัวเข้าไปการ์ดได้ อ่าก็เสร็จแล้วมันจะไป bind zone นะฮะ ก็เป็นรู้สึกว่าพอเป็น set defense เนี่ยคนหลายคนเริ่มให้ความสนใจนะ เพราะเกมการ์ดตอนนี้คือ
เน้นกัน
อ่า เน้นเน้นเขาเรียกว่าอะไรตีมันกันแรงเกินเหลือเกินเออมันกันก็ไม่อยู่
มันตีแรงอ่ะเออ
เออ
ตีกันแรงมาก เห็นผลสุดน่าจะเหลืองนะครับ เพราะเหมือนการ
ใช่
support
ซึ่งมันจะมีสเปค อันนี้ก็เป็นสเปค
แจก boost
แจก boost นะครับเขาบอกเป็นสายตีก็คือ อย่างตัวที่ตัวนี้มันจะหาได้เหมือนตัวนู้นเหมือนกัน แต่ของฝั่งฝั่งนี้มันจะมีสีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง
สีแดงใช่
อ่า ซึ่งไอ้แจก boost เนี่ย ตัวตัวหามันจะมีเอฟเฟกต์บวกห้าพันเพิ่ม ส่วนไอ้ตัว defense จะมี shield บวกห้าพัน
ชื่อบวกห้าพันเป็นคนละเทคคล้ายๆกัน
อ่า เป็นสายบวกกับสายกัน
นี่ผมได้ละรีบวก
ใครวะน่ะ
<laughs> ฮาร์สแตมดากอนเป็นเป็น
อ๋อ
promo นิตยสารนะครับ ก็รีในนี้เหมือนกัน
สำหรับคนที่อยากเล่นเกียร์แต่ไม่อยากเล่น G Zone นะ
ใช่ หาไม่ได้แล้ว
โอ้ไอหมอนี่
อุ้ย นี่มัน อันนี้ rate เดียวกันนะครับรีพลัส
สุดยอดการ์ดที่ทุกครั้งที่ออกมาอะไรวะออก deck ใหม่มาคนจะหยิบมาใส่ แล้ว
ใช่
พอ deck ลงตัวก็จะเอามันออก
เก่งมากเลยนะ ดีแล้วครับพี่ลี
<laughs> เหมือนเหมือนแบบ ที่เล่นไม่ออกใส่ซาเจสนะฮะ
ใช่ นี่เขาก็มีรีด้วยนะครับ เป็นฮิวกัน wave และกันคีของทุกสีเลย
อ่า ซึ่งซึ่งสองสเปคนี้ตอนนี้คือค่อนข้างหายากแล้วเพราะออกมาตั้งแต่บล็อก
สองปีป่ะพี่
บล็อกห้ากับบล็อก festival แรกเลยอ่ะของปีแรกอ่ะโหแบบ
เอวาแรกอะที่ที่ จำได้ว่านานมากอะ
โอ้ promo แข่ง
ผมว่ารีอย่างเงี้ยดีแล้วคนจะได้หาได้ ตอนแรกคนน่าจะหาไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย อันนี้ไงคู่กันแล้วนี่มาละคู่กัน
อ่ะให้ดูรูปแล้วรูปมันจะต่อกันนะครับรูปมันจะเกี่ยวกัน
ใช่รูปมันจะเป็นเกี่ยวกันอะแต่บล็อกพวกนี้คือต้อง pre-order ใช่ไหมถึงจะมีของนะครับใช่ปะ
ใช่ครับ เพราะว่าปีที่แล้วเท้าความแบบว่ามันก็มีบล็อกประเภทนี้ออกมาเหมือนกัน แล้วก็อ่ายอดสั่งซื้อของประเทศเราก็โดนตัด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าทางยุ่นเขาอยากให้ของเป็น limited
อ๋อ
อ่า ส่วนรอบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราร้านค้าเรากำเนิดขึ้นมาเยอะมากครับ ยอดเราโดนตัดไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแบ่งกันทั่วหน้านะฮะ
โอ้โห จริงครับ หมดตลาด
หมดยังหมดตั้งแต่มามาถึงร้านนะฮะ
นี่โอ้โหใบนี้ของสามัญแบ็กไมล์
สามารถแบ็คมา
<laughs> ผมเห็นแบ็กไมล์ใส่ทุกคนเลยอะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็น over trigger สีเหลืองนะครับ ซึ่งเทคมันจะค่อนข้าง
แปลกๆ
เออแปลกค่อนข้างแปลกนะ ผมว่าแบบ
ถ้าเทียบกับสีสองสีที่แล้วอะอันนั้นอาจจะแบบเข้าใจง่าย
ใช่ สองอันเหมือนจะง่ายกว่าไอ้นี่มันจะมีเงื่อนไขเพิ่มนิดนึง
อันนี้ แปลก
แต่ว่าทำติดแล้วมันจะมันจะเวอร์กว่า
ๆอ่า
อันนี้บอกว่าต่อช่องว่าง อ่า ช่อง rear กันแล้วช่องการ์ดทุกๆสองใบนะฮะ จะจั่วหนึ่งใบ ก็แปลว่าถ้าเราเริ่มหลังเราเช็คใบนี้ได้เลย เขาไม่ปาการ์ดมาเราจะจั่วสี่ใบ
จวดสี่ปะ
รวมจาก over effect จั่ว over ด้วย แล้วก็หลังจากนั้นมันจะทำลาย rear guard ทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามและ guardian ทุกใบ
การเดียนด้วยนะเออ
อ่า ก็คือเขาการ์ดแบบมิด over เข้าก็คือทะลุ
มิด ก็ก็เอาการ์ดออกแล้วค่อยเอาร้อยล้านให้เรียกก็ได้
อ่า ใช่
เป็นใบที่แรงนะ
เป็นนี้เป็นนี้ก็ถือว่าแรง แล้วก็เช็คต้นเกมก็
ก็ไม่ได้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 แย่ใช่ต้องเรียกไม่ได้แย่นี่ของผมโอเวอร์ม่วงครับเกิดเป็นแสงกับมืดอ่าแต่ไอ้มืดเนี่ยก็เข้าใจง่ายนะเข้าใจง่ายกว่าสีเหลือง
ไม่ได้แย่ อ่า โอเค อ่า ง่ายกว่า
ก็คือพอเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนี่ยมันคือหยิบ damage zone ขึ้นมือ แล้วก็จากนั้น call การ์ดหนึ่งใบและบวกหมื่นหนึ่ง
อ่า
มันอาจจะแบบแปลกๆนะครับ text call เนี่ยเพราะว่าบาง deck มันอาจจะแบบ rear ตีแล้ว van ตีแล้วจับลุกอะไรเงี้ยอาจจะ เรียกว่าไงรับมือกับ over trigger นี่เพราะว่ามันเหมือนออกเทคมาเพื่อให้มันใช้ยากอะเทค
อ่าใช่
จุเทคคอแต่ที่ใช้ดีสุดก็น่าจะเป็นนี้มั้งวาก้าปะ
บักกาดาเกต
เพราะว่ามันหน้าว่างอยู่แล้ว
หน้ามันซ้ายขวาส่วนมากออกตลอดแล้วก็เป็นเป็นใบไงดำดีๆถ้าคิดดีๆมันก็คือไงดำ
อ๋อมันคือฮิลนี่นะใช่มันคือฮิลเออ
ใช่มันคือไงดำ
นี่เผื่อใครหา trigger รับ trigger มันรีให้ด้วยนะ เยอะมากเลย
ใช่แล้วเป็น art ของสตาร์เตอร์
อ่าแต่แต่ไม่มีเทคมาบังละ ตอนแรกมันมีเทคบังไง
เห็นครั้งแรกนึกว่าโอเวอร์เขียว
คนวาดเดียวกันปะ
น่าใช่
คนวาดน่าจะคนวาดเดียวกัน
อ่านี้เป็น dual ของเหลืองเขียวนะครับอ่าเก็บ normal order หนึ่งใบขึ้นมือหรือ อ่าชุบเกรดสองขึ้นไปหนึ่งใบโรงเรียนนะฮะหนึ่งใบนี้จะแพงสุดนะ
อ๋อเหรอ
เหลืองเขียว
เพราะว่ามันง่ายเนาะ
ใช่
มันง่าย
เปล่าจริงๆติดสีเหลืองแพงหมด
ก็จริง
สีคนรวย
สีคนรวยจริงครับเฮ้ยนี่สีคุณเนี่ยครับ
อุ้ย
<laughs> น้อง
การแห่งอนาคต ว่าแต่สไลด์สีชมพูอยู่ไหน
<laughs> มันมันต้องไล่ไล่ออเดอร์ใช่ไหมครับ ถึงจะทำเทคด้านบนได้
จริงเหรออ๋อจริงๆมันมันได้บวกสองมัน มันเหมือนว่าไงอ่ะมันได้สองพันเลยแต่ว่า
Okay.
เงื่อนไขอื่นต้องต้องใช้ออเดอร์แล้วสีชมพูใช้ออเดอร์มัน
บิลิต้าไง
ให้วิลลิต้าคนเดียวเลยเหรอ
<laughs> อ๋อ over ม่วงอีกแล้ว เหมือนพวกบล็อกหนึ่งมันจะการันตี โอ อาร์ อาร์ นะครับ ตอนนี้บอกไปต้นคลิป
ใช่เหมือนเหมือนบล็อกที่แล้ว
นี่ครับ การันตี ว่าจะเป็น over จริงๆยังมีอีกแบบนะ แต่มันยังไม่ออก
น่าเสียหน้ากล่อง
หน้ากล่อง ก็ตอนแรกผมเคยคิดนะว่ามันแบบเป็น over ใหม่ ไม่ มันคือสีเหลือง เทคก็เหมือนกับไอ้พวกเนี้ยครับ ไอ้แก๊งทิ้งมือ แล้วเอาขึ้นมือแหละ แต่เทคบนมันโคตรฉลาด ดูกองไว้บนไว้ใต้ บวกสองพัน
จริงเทคล่างของเหลืองก็ดู bug นะครับเพราะว่าเหลืองมีตัวสามัญ clan ที่มันขุด clan เดียวกันได้
Infinity หยิบ
เราจะเห็นลูอาร์ล้างขุด พี จี เหมือนตอนยุคจี
ดูอาจกลับมาเก่งเลยนะไอ้นี้มา
แล้วประเด็นคือลูอาร์มันเป็น deck ที่เล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะตีแรงขึ้น
มันยิ่งเล่นยิ่ง late ยิ่งเก่งอะเนาะตาม deck style นี่ dual clan ของแดงกับเขียว
อากาศครับ
แดงจะเรียกโทเค็นได้แล้วนะครับ
แต่ว่าทุกคนต้องพกโทเค็นในชุดสีแดง
ใช่แล้ว แต่แต่เพราะคือ
นี่ครับสุดยอดการ์ดแพงครับรีมาแล้วนะครับ
โอ้ไอ้นี่มันไม่เข้าไทยด้วยใช่ไหมที่มันแพง
ใครฮะ ไม่แน่ใจว่าหนังสือได้เข้าไทยไหมแต่ว่าหนังสือมันค่อนข้างปกไม่ดังอ่ะก็เลยกลายเป็นว่า promo นี้ก็เลยมูลไปเลย
หายากเลย
ใช่
ในไทยแล้วตอนนี้รีละ
แต่ก็ยังไม่น่าตกนะดูจาก
<laughs> แต่แต่ก็ทำให้คนไทยได้แตะการ์ดแบบนี้แล้วไง ตอนแรกตอนแรกแทบจะแตะไม่ได้เลย
ใช่
นี่ครับ เป็นของสี เทากับม่วง แต่เทคมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เทคบน คือมันดูกองตาม set order สีม่วงคือแบบดูใบเดียว เพราะว่ามันบวกหนึ่ง
นี่ก็เป็นน้ำเงินแดง
soul charge ปะ
soul charge บวกห้าพันจริงๆผมว่าตัวนี้แอบเก่งสุดนะคิดอะไรไม่ออกก็ลงมา soul charge บวกห้าพันตีได้เลย
อ่าแห่ได้
อ่าแล้วก็มี skill ซี บี เพิ่มเพื่อเรียกการ์ดจาก soul หรือยิงหนึ่งตัวของเขา
โอ้ยเรียกอะไรได้
ยิงเกรดสองขึ้นไปนะจริงๆ คิดอะไรไม่ออกนะครับนี่สุดยอด combo
<laughs> สุดยอด combo
ยี่สิบแปดจั่ว
A few moments later.
นี่นะครับ
<laughs> เราเปิดกัน สิบสองบล็อกกว่าจะออก
มันมันชื่อเดิมใช่ไหมครับคุณ
มันคือ Elemental Senjutsu
อ่าแปะรูปเก่าไว้ด้วย
อ่าครับ มันมันคือใบนี้แหละ
อ่า ใช่แต่ว่าเป็นของทำให้เด็กเกรดสี่ได้ใช้
อ่า
อ่าซึ่งมันจะจริงๆมันถือว่าห่วยกว่าไหม
มันห่วยกว่าครับ แต่ว่า deck เกรดสี่มันจะได้ วี พี จีแล้วไง
อ่าปกติใส่ไม่ได้ใบเก่าอ่า
ใช่ เพราะว่า deck เกรดสี่
พูดถูกคือใส่ได้แต่ปาไม่ได้
ใช่ใส่ได้ปะไม่ได้
แต่นี่ก็คือได้ใช้แล้วนะฮะ
ถือว่าดีแล้ว เพราะว่าไม่งั้น deck เกรดสี่คือแบบเจออะไรนะลูอาดห้ามการ์ดทีทำอะไรได้อะ
เออ
นี่เราเปิดมาครึ่งตั้นแล้วนะ ดูในคลิปมันอาจจะไม่นานนะ นี่คือเราเปิดเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ยังไม่ออกเลย ออกยากจริง แต่ซองหนึ่งมันมีสามใบนะครับ แต่แบบมันไม่เจอเลย คือถ้ามันเจอมันจะอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ เพราะมันเหมือนมันกิน rate แค่ มันไม่กิน rate อะไรเลย
คอมมอน
มันกิน rate common ก็คือ trigger โอ้ ออกแล้วครับ
นั่นสิครับ
เป็น เอฟ เอฟ อาร์ หน้ากล่อง
เออ อ๋อสีเหลืองครับน่าจะมีราคานะครับ
ใช่ น่าจะมีราคามากๆ เพราะมันสีเหลือง
เพราะสีเหลืองมันเป็นสีคนรวย
อ่าใช่
อืม
โอ้ย ไทโซ
มา มาถึงเลยก็ประธานบริษัทนะครับ
<laughs> อันนี้ครับ rate พิเศษ มันมันชื่อ rate อะไรนะครับ
อ่า เอส อี อาร์ เหรอ
เอส อี อาร์ ไม่รู้ย่อจากอะไร โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ จะมี Energy ทั้งหมด สอง อันนะครับ ใน หนึ่งตั้นจะเป็นสุ่มแบบทั้ง หนึ่งในหกอ่ะ จะได้ สอง ใบ อ่า ก็จะมีที่เราเปิดได้ก็จะเป็นเจนาโอกับนักพากย์นักพากย์ที่อยู่กับบุชิโร่มานาน
ประธานบริษัท
<laughs> จำไม่ได้เป็นใครแต่นั่นแหละครับคือไทโซ แล้วก็
คนนี้ก็นานนะ
อันนี้ก็นานเหรอ
ใช่
<laughs> อันนี้ก็เป็น เอ เอฟ อาร์ นะครับ ก็จะมีหลายแบบมาก แต่ที่เราสุ่มได้ก็จะเป็น Duel Card ทั้งสองอัน แล้วก็เป็นอ่าสามัญนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับหมดละ แล้วก็พวกเลกาลิสก็จะมีกับเนี้ยรวมๆกัน สามสิบ ใบนะครับ ขอไม่แยกแล้วกันมันเยอะมาก
เยอะอยู่ครับอ่า เยอะมาก
เนี่ยมันเยอะมากเนี่ย เอามาโปะปุ้มเนี่ยสามสิบใบเนี่ย เนี่ยสามสิบใบ ส่วนรีก็ บล็อกละใบนะครับ ก็ สามสิบ ใบเหมือนกัน แล้วก็ของรีจำนวนมาก เดี๋ยวค่อยแยกทีหลังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หากใครสนใจสั่งซื้อสินค้าเป็นซิงเกิลนะครับเนี่ยอยากได้ไปไหนเนี่ยอยากได้ไปนี้ก็สั่งเข้ามาในเพจ TCG Nexus ได้นะครับ ก็สำหรับคลิป battle ของบล็อกนี้จะไม่มีนะครับ จะไปอีกทีเดือนเดือนหกเลยบล็อกสามนะครับผมบล็อก Dimension Police นั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย